สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า มาพบกับช่องของน้องอิ๋วอีกแล้ว มื้อนี้ก็สิบ่ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาขุดเห็ดเด้อจ้าสิพาพ่อแม่พี่น้องมา อันแจ้งข่าวสารว่าสิเปิดรับออเดอร์เห็ดโคนนี่ ออเดอร์เห็ดโคนหลวงหรือว่าเห็ดถอดที่เราไปหามาเนาะจ้ะนี่เลย ขายาวๆ รสชาติที่พ่อแม่พี่น้องอันถามน้องอิ๋วมาหลายคนเฮงก็คือ รสชาติเพิ่นกรอบและก็หวานเด้อจ้ะบ่มีรสชาติขมเด้อ เวลาเอาไปแกงก็คือเอาไปแกงเหมือนเห็ดบ้านเฮาได้เลย แกงได้เลย หรือว่าเอาไปผัดใส่ไข่เอาไปผัดใส่หมูก็คือได้เบิดเลยเด้อจ้ะ สำหรับอันเห็ดชนิดนี้เนาะบางคนก็อยากรู้ว่ารสชาติเป็นแบบใดเพิ่นก็มีสิมีความกรอบและก็ความหวานเด้อจ้ะแซ่บ บ่ขมเด้อพ่อแม่พี่น้องหลายคนถามน้องอิ๋วมาว่าขมอยู่บ่อันนะจ้าคลิปนี้ก็สิมาชี้แจงเด้อจ้าว่าสิเปิดรับออเดอร์แบบใดน้องอิ๋วเปิดรับออเดอร์ขายกิโลละสี่ร้อยบาทเด้อจ้าขายกิโลละสี่ร้อยบาท ค่าส่งน้องอิ๋วก็จะเป็นอันห้าสิบบาทก็สิรวมเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทเด้อจ้าเพราะว่าอันราคาเห็ดโลละสี่ร้อยค่าส่งแค่ห้าสิบบาทเนาะจ้ะรวมกล่องรวมลังเวลาเอาไปส่งเด้อจ้ะ วิธีการส่งก็คือน้องอิ๋วก็สิส่งเป็นดอกสดๆแบบนี้เลยให้พ่อแม่พี่น้อง ส่งแบบนี้เลยเด้อจ้ะเรียงใส่กล่องอันห่อหนังสือพิมพ์แล้วก็ห่อใบตองไปสดๆแบบนี้เลย เพราะว่าเพิ่นสิแบบเสียชาติจะเฮ็ดชนิดนี้ เพิ่นสิบ่มีความแบบเน่าบ่เน่าบ่หยังแบบเน่าช้านานๆอันประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เพิ่นถึงสิมีอันเน่าแบบนี้นะจ๊ะ ส่งแบบทั้งส่งได้ทั้งแบบนี้เลยน้องอิ๋วสิบ่ต้มส่งเด้อจ้ะสิบ่มีการนึ่งนั่นโอ้ยขออภัยนะจ๊ะสิบ่มีการนึ่งส่งแล้วก็บ่มีการต้มส่งเด้อจ้ะสิเป็นการส่งดอกสดแบบนี้เลยสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนใดที่อัน อันสะดวกแบบแบบใดเด้อจ้ะก็คือแจ้งน้องอิ๋วมาได้เลยเพราะว่า เอ่อน้องอิ๋วหาบ่สะดวกต้มบ่สะดวกนึ่งในการส่งน้องอิ๋วสะดวกส่งอันดอกสดแบบนี้เลยถ้าพ่อแม่คนใดบ่สะดวกที่สิรับดอกสดแบบนี้ก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะขอพ่อแม่พี่น้องคนที่แบบสะดวกคนที่แบบ อันบ่เป็นหยังที่สิรับดอกสดนะจ๊ะ เอาไปเอาไปล้างแล้วก็เอาไปแกงกินเองน้องอิ๋วก็บ่ได้ล้างไปเด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่นห้ามถูกน้ำถ้าถูกน้ำปุ๊บเพิ่นอาจสิเสียได้แบบนี้น้องอิ๋วก็เลยบ่ได้ล้างจ้ะแค่เอาดินออกนี่เอาดินออกแบบสะอาดเลยแล้วก็อันส่งแบบนี้เลย แล้วก็เพื่อสิมีความเบาเด้อจ้ะเห็ดชนิดนี้ เอาดินออกแล้วเบามากโลนึงก็คือ ได้เยอะมากโลนึงเนี่ยทั้งตะกร้านี่ใหญ่มากด้วยแต่ตะกร้านี้ตะกร้าเนี่ยประมาณห้าโลสี่ถึงห้าโลแค่นั้นแต่น้องอิ๋วกลับมาเปิดรับออเดอร์แค่นี้เลยจ้ะมีจำนวนจำกัดจริงๆน้องอิ๋วมีเฮ็ดแค่นี้แหละเท่าที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนี่แหละนี่จ้ะ ฟ้าวสั่งกันมาเด้อมืดเด้อ <laughs> เอานะจ้าน้องอิ๋วก็สิแจ้งเรื่องรายละเอียดเนาะโลละสี่ร้อยบาท แล้วก็ค่าส่งห้าสิบบาท วิธีการส่งก็คือส่งทั้งดอกสดเลยห่อหนังสือพิมพ์ห่อใบตองส่งจ้า แล้วก็ สำหรับรายละเอียดการสั่งซื้อน้องอิ๋วสิทิ้งลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้อันใต้คอมเมนต์ด้วยจ้ะถ้าเป็นใครสนใจก็คือติดต่อน้องอิ๋วมาได้เลย หรือว่าบางคนมีไลน์น้องอิ๋วแล้วมีเบอร์น้องอิ๋วแล้วก็คือโทรมาได้เลยค่ะฟ้าวโทรมาเด้อจ้าเพราะว่าของมีจำนวนจำกัดจริงๆมีแค่นี้เลยมีแค่นี้จริงๆประมาณ สี่ถึงห้า โลเด้อจ้ะน้องอิ๋วหากินบ่ทันแรกก็เลยอยากเอามาแบ่งให้พ่อแม่พี่น้องกินนำเนาะนี่เห็ดสดๆจ้า เพราะว่ายังทยอยออกกันเยอะอยู่น้องอิ๋วก็สิเปิดรับออเดอร์เรื่อยๆแต่ว่ามื้อนี้เปิดรับออเดอร์แค่นี้จ้ะประมาณ สี่ถึงห้า โลถ้าเป็นใครสนใจก็คือติดต่อน้องอิ๋วมาได้เลยเด้อจ้ะที่ใต้คอมเมนต์จ้าน้องอิ๋วก็สิทิ้งลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เด้อจ้ะถ้าเป็นใครสนใจก็คือติดต่อมาได้เลยฟ้าวเด้อจ้ะน้องอิ๋ว <laughs> ย้ำหลายครั้งมากเลยว่าให้ฟ้าวติดต่อมาเด้อถ้ามืดแล้วก็คือมืดเลยเพราะว่าอันน้องอิ๋วมีของแค่นี้เด้อจ้ะแต่ก็อยากอยากขายให้พ่อแม่พี่น้องนี่แหละซำนี้แหละให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้กินจ้ะผู้ละโลผู้ละครึ่งโลก็ได้จ้ะแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสะดวกได้เลย แต่ถ้าของหมดแล้วเดี๋ยวน้องอิ๋วก็สิ อันแจ้งว่าของหมดได้จ้ะเพราะว่ามีแค่นี้จริงๆนี่ นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาละจ้าน้องอิ๋วก็แจ้งรายละเอียดชัดเจนเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าแม่นไผอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็คือทักมาถามน้องอิ๋วได้เลยหรือว่าคอมเมนต์ถามน้องอิ๋วได้เลยว่าอยากรู้หยังเกี่ยวกับเพชรเด้อจ้ะอยากอยากรู้ราคาอย่างบ่ชัดเจนก็คือทักถามใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวน้องอิ๋วสีมาแจ้งใต้คอมเมนต์อีกทีนึงนะจ้ะแต่ว่าคลิปนี้ก็มาแจ้งพ่อแม่พี่น้องสำนี้จ้ะ อันพาพ่อแม่พี่น้องมา เปิดรับออเดอร์เห็ดนี่เห็ดขายาวๆจ้ะน้องอิ๋วกะสีเลือกแต่ตรงงามๆขายาวๆส่งให้พ่อแม่พี่น้องเด้อจ้ะร้านนี้ค่ะบ่ต้องห่วงลดแลกแจกแถมกันแน่นอน ส่วนมากกะสีแถมแถมไปให้พ่อแม่พี่น้องได้กินแล้วจ้ะ ดอกสวยๆอวบๆยาวๆ หลายแหงดอกงามๆเพื่อจะอยู่ข้างล่างๆเพื่อจ้ะข้างบนนี่ก็งามแต่อาจจะมีแบบจีกขาดแบบนี้นิดๆหน่อยๆเด้อจ้ะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องขอคนบ่ซีเรียสเด้อจ้ะ เอาละจ้าคลิปนี้ก็มาแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการเปิดอเออเปิดรับออเดอร์เห็ดเด้อจ้ะค่ะ อันถ้าผู้ใดพ่อแม่พี่น้องคนใดสนใจก็คือติดต่อน้องอิ๋วมาได้เลยเด้อฟ้าวเด้อจ้ะเดี๋ยวของมืดก่อนเด้อ <laughs> เอาละจ้าคลิปนี้ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปสำนี้ก่อนก็แล้วกันเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปในเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า